ทุกคนที่เกิดมา ล้วนแต่ต้องตาย นี่คือกฎของธรรมชาติ ไม่ว่าจะเด็ก หรือว่าแก่ ไม่ว่ามีความรู้หรือโง่เขลา ทุกคนต้องพบความตาย ถ้าข้า บอกเจ้าก่อนหน้านี้ เจ้าจะเชื่อข้าไหม พระจันทร์เผยความจริงนี้ ทุกค่ำคืนบนท้องฟ้า มันผุดขึ้น แล้วก็สว่างไสว ในคืนจันทร์เต็มดวง มันจะกลมมนสวยงาม ในคืนข้างแรม มันก็จะหายไป แต่มันไม่ได้หายไปไหนเลย มันก็แค่ซ่อนตัวเท่านั้น ลูกเจ้ายังมีชีวิตอยู่ มีชีวิตอยู่ในหัวใจของเจ้า
ใช่ ทั้งรอยยิ้มของเขา และท่าทางของเขา
เพราะเจ้าสงบแล้ว เจ้าถึงได้เข้าใจ นี่คือความจริงอันสูงสุด ทุกครั้งที่มีการเกิด ย่อมมีความทุกข์อยู่กับมนุษย์เป็นเงาตามตัว เหตุผลของความทุกข์ คือการยึดติดกับวัตถุต่างๆ ทั้งที่เจ้ารู้ดี ว่ามันไม่จีรัง
พระพุทธ เราจะเป็นอิสระจากมันได้ยังไง
เราต้องปลุกสติขึ้นมาถึงจะได้รับ อิสรภาพ สิ่งที่เกิดขึ้นกับเจ้า ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์หรือความสุข จงตั้งมั่นอยู่บนทางสายกลาง บนเส้นทางนี้ ความทุกข์จะมาลายหายไป และเจ้าจะพบความจริงอันสูงสุด และเมื่อ สติของเจ้าได้ตื่นแล้ว เจ้าก็จะรู้ว่าการเกิด และการตาย การอยู่ร่วมกัน และพลัดพราก เป็นสิ่งเดียวกัน